คลิปนี้ก็จะพามาดู ตัวถังน้ำแข็งนะครับ เป็นถังน้ำแข็งแคมปิ้งนะครับ นี่ ตั้งคู่กับโต๊ะนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวถังน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็น ตัว ใส่น้ำที่ใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะได้ในตัวนะครับ นี่ ก็ช่วยให้น้ำแข็งละลายช้านะครับ เพราะว่า เป็นลังโฟมนะครับ มีโฟมด้วย ก็สามารถเก็บน้ำแข็งได้นะครับ นี่แล้ว ก็จะมีที่เก็บนะครับ แล้วก็ดึงออกมาจากนี่อันนี้เป็นที่ช่องใส่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่รูได้เลยนะครับ ทำแบบนี้ก็จะกลายเป็นโต๊ะนะครับ นี่เป็นโต๊ะ มีล้อนะครับ มีล้อสองข้าง แล้วก็มีหูหิ้วด้านนี้นะครับ แล้วก็มีหูหิ้วอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่เวลาเก็บมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะดึงแล้วก็ เสียบเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ดึงอีกอันหนึ่งเสียบเข้าไปนะครับ มันจะมีรูเสียบ นี่ ก็จะกลายเป็นโต๊ะเลยนะครับ สวยๆ นี่ชูคู่กับชุดแคมปิ้งนะครับ พาไปติดรถอะไรสบายเลยนะครับ เวลาไปไปเที่ยวนะครับ หรือว่าจะกินอยู่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนะครับ เปิดด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นหูหิ้วยาวนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นหูหิ้วสั้น นี่ครับ เปิด นี่ ก็เก็บน้ำแข็งได้เยอะมาก
ก็ขนาดความจุของถังน้ำแข็งนะครับ สิบห้าลิตรนะครับ
ก็เป็นโต๊ะตั้งสวยเลยนะครับ ก็ถ้าใคร สนใจก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยครับ